คุณยายเข้าห้องแล้วเหรอคะอ๋อเข้าห้องแล้วค่ะ คุณยายเข้าห้องไปแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้ดูคอมเมนต์เลย คอมเมนต์นานอย่างเนี้ย ขออภัยนะคะ ตอบคอมเมนต์ช้า <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณน้องออฟสวนปันรักนะคะ ที่ให้กุหลาบมาสองดอกนะคะ แล้วก็หัวใจสีส้มหนึ่งดวงขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆขายของขายของดิบขายดีนะคะ ขายของดีๆนะคะเฮงๆรวยๆจ้าเออพ่อชูให้สองนิ้ว <laughs> พ่อชูให้ดอกกุหลาบสองดอกกี้เนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณผู้อุดหนุนสินค้าคุณตานะคะ
ทุกวันของฟ้าเริ่มด้วย Salt Skin Herb หนึ่งนาทีช่วยลดแบคทีเรียต้นเหตุของกลิ่นปากพิสูจน์ได้จริงใช้แล้วเปลี่ยนฟ้าไม่คิดเปลี่ยน
อุ้ยพ่อกินยาเสร็จแล้วเหรอ
แค่เก่าคงเอารังแค
อืม เก่งจังเลย พ่อกินยาหมดแล้ว
ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่
พ่อมีกำลังใจเยอะแยะ
ถึงห้าชั้นบนของหนังศีรษะไม่หมกรังแคมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders สนับสนุนโดย นมดัชมิล
สวัสดีครับข่าวภาคภูมิเราเริ่มต้นที่วัดโคกตะยอ ตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพัน มีการจัดงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อสีดาในงานมีการแสดงหมอลำวงอีสานนครศรี ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเช้างานนี้ชมฟรีด้วยครับ จากการหมอลำนำเสริมปูและเขียนป้ายชื่อจับจองตั้งแต่ช่วงกลางวันเพื่อคืนนี้จะได้ที่นั่งชมหมอ แต่ละป้ายมีข้อความละเอียด ป้ายนี้เขียนว่ามีหมอหมอนัด จองแล้วห้ามเคลื่อนย้ายช่วงนี้เป็นการแข็งแรงสูตรเพื่อสีเพราะมีรูปเข็มฉีดยาด้วย ป้ายนี้มายอมรับเลยครับห้ามเคลื่อนย้ายถ้าย้ายเจอหมูอมแน่แก๊งมักได้ แก๊งที่บ่อนท้ายซอยก็มีครับ แต่คืนนี้ไม่ได้มาจองนะครับ มาขอนอนเล่น
หืม อะไรนอนอ่ะ
ถ้ายากครับ
แมวหมา
อ่านในใจได้แต่อ่านออกเสียงไม่ได้ครับ
ฮะ
อ๋อ
ร้อนมาก
ตัวอะไรนอน
อะไร
ตัวอะไรนอน
เมื่อถึงเวลาเปิดการแสดง
ตัวอะไรนอน
วงอีสานนครศรีก็จะได้อลังการมาก
เขาเต้นไอ้นี่กัน
สมราคาที่เป็นแฟนได้จองที่
หืม
เขาเต้นหางเครื่องกัน
ตั้งแต่หัววัน
เหรอ
จ้ะ พ่อกินยาหลังอาหารเสร็จแล้วจ้า
ผู้ชมไม่ใช้คนอื่นไม่ได้เลยครับนอกจากผมพูดฟัง
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและคอย
พูดแบบสองจุด
ไปไหนแล้ววะ
ให้กำลังใจนะคะ
นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ไปไหนอะ
ฮะ
เปิดงานมหัศจรรย์
ไปไหน
อยู่ในไงนั่งอยู่ใต้โต๊ะ
ชาวไทยสู่ชาวโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อีสานฝรั่งว่า Amazing มวยไทย World Festival ที่อุทยานราชภัฏหันรู้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว ใช้ร่างกายตั้งหลักเป็นอาวุธเรียกว่านวอาวุธคือมือสองเท้าสองเข่าสองศอกสองและศีรษะหนึ่ง เป็นศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ประเภทหนึ่งของโลก
มันก็เต้นอ่ะ
ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยด้วยเหตุนี้กองทัพบกร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดงานมหัศจรรย์มวยไทยเพื่อเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้มวยไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
อันนี้เปลี่ยนอันใหม่แล้วเป็นคำใหม่แล้ว
สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ โดยก่อนเริ่มงานครูมวยอาวุโสได้ทำพิธีครอบครูและมอบเงินจำนวนนักเรียนในสังกัดโรงเรียนเทศบาลเมืองหัวหินเจ็ดแห่ง รวมสามร้อยคนที่ร่วมพิธีรำบวงสรวงไหว้ครูมวยไทย อำนวยการโดยคุณบุษบาโชคสุชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีและคณะ
ขอบคุณสามพันห้าร้อย ไลค์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ชมนิทรรศการมวยไทยพร้อมทั้งประกอบพิธีบวงสรวงเทวพระกษัตริย์พระองค์